สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Karma นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งเกมนี้นะคะพี่แป้งเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาเกมด้วยค่ะที่ส่งคีย์มาให้พี่แป้งได้เล่นนะคะแล้วก็จะบอกว่าเรื่องราวของเกมนี้เนี่ยฮีโร่ของเราเนี่ยโดนจับตัวไปค่ะด้วยความมืดนะคะเราเนี่ยจะต้องไปช่วยเขาแต่หนทางเดียวที่จะไปช่วยเขาได้เนี่ยคือเราจะต้องแปลงร่างเป็นมังกรค่ะเพื่อไปต่อกรกับความมืดแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยดันไปแปลงร่างมาแล้วกลายเป็นหนอนน้อยดุกดุยซะได้เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะต้องไปดูกันเลย
ตะวันนวลผ่อง เอ๊ะ ฉันเป็นหนอนแล้วเนี่ย
เมื่อหลายล้านปีก่อน นี่คืออะไรล่ะเนี่ย ดวงดาวประหลาดพวกนี้ค่ะ
เฮ้ย พวกเรามาเล่นแบดมินตันกันเถอะ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะกิน
ดาวพวกนี้เหลือเกิน
เขาได้ปล่อยนี่มาค่ะเป็นดวงดาวดวงหนึ่งนะคะ
เฮ้ย ฉันเกิดขึ้นแล้ว มาเล่นแบดมินตันกันสิ ไม่เอาอ่ะ ฉันชอบว่ายน้ำฟรีสไตล์มากกว่า
ดูเหมือนว่าเราจะเกิดมาในโลกที่มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ เอ๊ะเฮ้ยว่าแต่ทำไมตัวนี้เนี่ยมีสีผิดแปลกกว่าตัวอื่นน่ะ
ก็เพราะว่าฉันมีความรักยังไงล่ะ โอ้โหย
จุ๊บๆเลย แต่แล้วความมืดก็ได้กลืนกินดาวของพวกเรา ความสุขเริ่มจางหายไป โอ้โห ดูเหมือนว่าพวกนี้เนี่ยจะต้องหนีด้วยนะคะเฮ้ยโอ้โหฉันจะคอยปกป้องแกเอง
เขาเอาแฟนของฉันไปแล้ว ฉันควรจะทำยังไงดี
ทางเดียวที่แกจะช่วยแฟนแกได้นะก็คืออยู่กับฉัน
และฉันจะรักแกแทนแฟนแก
โอ้โห ความมืดเริ่มเกาะกินชั้นบรรยากาศของโลกค่ะค่อยๆแฝงตัวเข้ามาและก็โอ้โหกินเพื่อนของเราไปแล้วค่ะทุกอย่างกับตาลปัตรเต็มไปหมดเลย และแล้วชั้นบรรยากาศของโลกก็เริ่มหายไปความมืดเริ่มกลืนกินฮีโร่ที่เราว่าเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้นี่คะก็โดนจับขังค่ะโอ้โห
เราจะต้องลงมาที่โลกใบนี้ชวบจากนั้นเนี่ยก็แฝงตัวไปที่ไข่มังกร และมังกรตัวนี้ก็จะมาสู้กับเจ้าปีศาจโอ้โห
เจ้าผลึกพวกนี้ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างก็จะสงบสุขและเราเนี่ยก็กลับขึ้นไปบนดาวแวบเมื่อความมืดจางหายไปนะคะ
เพื่อนๆที่เล่นแบดมินตันก็จะกลับมาฉันกับแฟนก็จะได้รักกันจุ๊บๆ
โอ้โห เปิดเรื่องมาได้อย่างดีเลยค่ะ เราเนี่ยก็เลยลงมานะคะที่ดาวเคราะห์แห่งนี้ฟรึบโอ้โห
ฉันจะต้องกำจัดไอ้เจ้านั่นให้ได้เข้าไปในปากมังกร
เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งครั้งนี้นะคะมันจะเป็น chapter ที่1ค่ะ เรียกได้ว่าชาติที่1เลยก็ว่าได้ ที่เขาเนี่ยได้ลงมากำเนิดบนโลกใบนี้นะคะ เอาละโอ้โห เริ่มเกมมา
ไข่ก็ได้ฟักตัวออกมาชวบเฮ้ย
โอ้โห นี่มันเจ้ามังกรนี่นะ
เฮ้ย มังกร แกคืออะไรนะเนี่ย
ฉันเป็นความมืด และฉันแฝงตัวมาอยู่ในนี้ เราต้องทำให้ดาวนี้นะคะกลับกลายเป็นดาวที่มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ อุ้ยดูสิ ตาเต็มไปหมดเลย
เงียบ โอ้โหแมงมุมระบำเริงราอยากจะกินแมงมุมจังเลย
ไหนดูซิว่าเรากดอะไรได้บ้างฮะ กดที่ไข่ค่ะ ไข่ค่อยๆฟักตัวออกมา
งาโอ้โห ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆหวัดดีเจ้ามังกร นี่นายออกมาจากไข่ของมังกรแล้วเนี่ยทำไมหน้าตานายไม่เห็นเหมือนฉันเลย จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราชาวมังกรเนี่ยจะออกมาจากไข่แล้วก็จะบินได้เลยเข้าใจป่ะ
อ๋อ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเอกของเรานี่เองค่ะ เรากำลังลงมาจุติในโลกมนุษย์นะคะ แล้วก็ดันกลายเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ซะได้ เอาละลองคำรามดูราโอ้โหย อุ้ยไข่แตก เฮ้ย นี่ฉันกลายเป็นมังกรเหรอเนี่ย จะกลายเป็นโอ้โหโลกที่ดำมืด และเขาเนี่ยก็บินไปแล้วค่ะ โอ้โหกินนี่ด้วย
แงม ไปแล้วฮู้ฮู้จวบจวบแล้วฉันจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ย
อีเจ้างู
เจ้างูมานี่เจ้างูมานี่ช่วยพาฉันข้ามไปหน่อยเร็ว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 
ชวบเอาลิ้นตวัดเลยค่ะ
ไปชวงเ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 วง เฮ้ยนี่มันตัวอะไรล่ะ คือว่าฉันเป็นดอกไม้นะแต่ก่อนฉันเป็นดอกทานตะวันนะแต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นดอกน้ำแล้ว
เราควรจะช่วยชีวิตเขาไหมคะ หรือว่าเราควรจะไปต่อดี ไหนลองถามเขาหน่อยดีกว่า
นี่นายเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมนายเป็นอย่างนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำรามใส่มันเลย เอาละทำให้มันโอ้ <laughs> เดี๋ยวก่อน น้ำหลุดหมดเลย อ๋อ ถ้าเรากินตัวอะไรไปเนี่ย ร่างกายของเราก็จะวิวัฒนาการตามนั้นเหมือนกัน โอ้โห ดีมากเลยค่ะ ลองดูสิ
ฉันอยากวิวัฒนาการเป็นมังกร นี่เอานี่ใส่ลงไปด้วยยุกหยุย ไปกันต่อ
ฮึบ โอ้ หนามของเราเนี่ยทำให้เราเปิดทางได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย พวกนาย พวกเราเป็นลิงอุลาอุตังบาบูน โอ้โห ถ้านายเป็นตัวแบบนี้แล้วก็ฉันจะยอมให้นายผ่านไปก็ได้นะ
เราต้องแก้ไขปริศนาหน่อยค่ะ เราจะต้องหาขาก่อน นี่ขาได้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นหัว หัวเนี่ยมันเป็นหัวเล็กๆนะคะ หัวเล็กๆ หัวเล็กๆ
แวบ
เอาล่ะเรียบร้อย
โอ้โห มนุษย์ต่างดาว แม่พันธุ์ของเรา วู้ฮู้
เจ้าต้องการอะไรบอกข้าสิ
คือฉันอยากจะไปช่วยแฟนฉันน่ะ จะทำยังไงดี
การขึ้นไปข้างบนนั้น เจ้าจะต้องกดปุ่มนะ ปุ่มนี่เนี่ยมีรหัสผ่านอยู่ โอ้โห
รหัสผ่าน เอาละลองกดดูแล้วกันค่ะ
ทึบ
งึบงึบ ไหนลองขึ้นไปดิ งับ โอ้แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอะ
โอ้โห ปุ่มเต็มเลย ลูกตาบานเบอเลยค่ะ ไม่ใช่ความมืดเหรอเนี่ย ปุ่มพวกนี้นะคะก็จะทำให้นี่มีเชือกไหลออกมาค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่เชือกนั้น
เฮ้ยฉันอยากจะออกไปจากถ้ำนี้จะตายอยู่แล้วเนี่ย มีแต่สัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลย นายก็สัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ นี่
จับเจ้าตัวนี้มา
เน่นายเข้ามาอยู่ในตัวฉันหน่อยสิ
นี่เริ่มมีสมองแล้วค่ะ มันจะวิวัฒนาการให้เราเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย
ขึ้นที่นี่ ขึ้นที่นี่ เงียบ
โอ้โหยอะไรก็ไม่รู้สีม่วงๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ
เงบเงบใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ลงมาให้ฉันกินหน่อยทวบกอบ
สมองเพิ่มขึ้นค่ะดูเหมือนจะมีลูกตานะคะเนี่ย เดินไปคุยกับราชินีก่อน
สวัสดีครับ ผมได้ทำตามที่คุณบอกแล้วนี่ ผมเอาลูกตามาด้วย เฮ้ย พวกเราไปอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน นี่ นายพาฉันขึ้นไปข้างบนหน่อยสิ ได้เลย โอ้โห แต่นายตัวหนักไปหน่อยนะฉันว่า เออ ไม่เป็นไร ช่วยพาฉันไปหน่อยนะ
นี่มันพาเราไปแล้วค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะลอยขึ้นไปสูงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องกดตรงนี้ด้วย ฮึบ
โอ้ย
มีอะไรตกลงมาก็ไม่รู้ค่ะ
ลองสัมผัสดู อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นแมลงเลย
เฮ้ย โอ้โหบินได้ด้วย
เอาเอ้ย นายจะหนีฉันไปไหนอะเพื่อน มามามา มาให้ฉันกินซะดีๆ ทุย
โอ้โห ต้นไม้อะเบลเลอร์เลย นี่แหละค่ะดวงใจของต้นไม้นะคะ ที่ราชินีได้บอกเราก่อนหน้านี้ เรางืบไว้ก่อน และจากนั้นก็กด spacebar เลยชวิงอะไรนะเนี่ย
แต่ก่อนเจ้ามนุษย์ต่างดาวได้ทำลายเครื่องหมายของพวกเรา นายต้องตามหาเครื่องหมายนี้ และเอาไปปั๊มไว้ตรงที่ที่มันควรจะเป็น ดินแดนของเราก็อาจจะกลับมาเป็นแบบเดิมอีกครั้ง
อ๋อ นี่ไง นี่ไง อยู่นี่เอง ไปแล้ววืบ โอ้โห เราออกมาในโลกประหลาดค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็กลับกลายเป็นความมืดเหมือนเดิม จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตนะคะทุกอย่างเนี่ยเคยสวยงามมากๆเลย เราจะเอาเจ้าพวกนี้เนี่ยกลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เกมนี้เนี่ยชักมีอะไรแปลกๆแล้วสิ
เฮ้ย นี่มันกล่องอะไรอะ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่เจ้าพวกตา ช่วยบอกฉันหน่อยว่าฉันควรจะไปที่ไหนดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายจะไปที่ไหนอะ่ะ
เดี๋ยวเราเดินออกจากที่นี่ไปก่อนค่ะ
แล้วพวกเราไม่มีบทบาทอะไรเลยเหรอ
โอ้โห ลมแรงมาก ดูเหมือนว่าลมพวกนี้นะคะจะทำให้ต้นไม้พวกนี้เนี่ยปลิวและอ่อนไหวมากๆเลยค่ะ
เอ้ย โอ้โห นี่มันโดนฉันรู้เปล่า
ตัวนี้ตายไปแล้วอะทำยังไงดีอะ ขอลองดึงลงมาหน่อย
นี่ขอฉันลองดึงลงมาหน่อยนะนี่แน่งามอาจจะเป็นรูนี้ก็ได้นะเอาเครื่องดนตรีใส่เลย งะแครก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 
โอ้โหกล่องดนตรีลอยออกมา
เออยินดีต้อนรับทุกคนสีสันออกมาแล้วเอ้ยพวกนี้มันความมืดนี่หว่าไม่แนวเลยอะ
ได้เกิดกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งค่ะ
ฉันคือสัตว์ประหลาดถังน้ำมันดีเซล
ไหนดูสิ ในนี้เนี่ยเหมือนมีต้นไม้ด้วยค่ะ
เฮ้ย นายทำอะไรเหรอฉันน่ะอยู่ที่นี่มานานแล้วฉันไม่เคยเห็นใครมีสีสันมาก่อนยกเว้นตัวเอง
เดินเข้าไปหาสิ
ฉันขอเข้ามาอยู่กับนายหน่อยนะ แล้วนายคือตัวอะไรบอกฉันได้เปล่าคือเรื่องมันมีอยู่ว่านะฉันเนี่ยเป็นเทพทุกคนเนี่ยถุยน้ำลายใส่ฉันเอ้ยไม่ใช่เขาเนี่ยได้สร้างฉันขึ้นมาโอ้โห นี่คือยานลำใหม่โอ้โห ฟิวฉันออกไปจากนอกโลกได้ด้วยนายรู้ป่ะและฉันก็ได้ท่องโลกฉันคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ายานไงล่ะไม่เต่งตึงนั่นมันคนละยานแล้ว
น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะไอคอนอันนี้เนี่ยตรงกัน เฮ้ยเปลี่ยนสี
เฮ้ยลองกดดูสิ พวกเราเริ่มวิวัฒนาการและลอยตัวขึ้นไป
อาจจะเหมือนในความคิดของเจ้าตัวจิ๋วนั่นก็ได้นะคะถ้าเราลอยขึ้นไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไปสู่อวกาศก็ได้
เฮ้ยนี่พวกเรามาตีกอล์ฟกันเถอะนี่ไม่ใช่เวลาตีกอล์ฟไหมอะเพื่อนโอ้นั่นน่ะสิฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันเฮ้ยแล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยอยู่ดีๆก็ลอยมา
นี่เหมือนพวกเรามาที่ดินแดนต่างแดนนะคะเนี่ย
เน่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 จิ้ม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  แกคือใครนะบอกฉันมาสิแกเป็นคนแปลกหน้าใช่เปล่านี่โอ้โหจิ้มลูกตาเราด้วย นี่ไอ้แกนี่เดี๋ยวก็โดนหรอก
เฮ้ย ลอยไปอีกแล้วค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเอาคนนะคะเข้ามาอยู่ในนี้ค่ะแล้วก็ลอยไปตามที่ต่างๆนะดูสิว่าเราจะเก็บตัวอะไรได้บ้าง
นี่ฉันยังจิ้มอยู่เลยเดี๋ยวหยุดก่อนครับหยุดก่อนตานี่จะแตกหมดละ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ราโอ้โหเอาโอ้โหปากฉันเหม็นกว่า
<laughs> แล้วเราทำอะไรกับมันได้เนี่ยเป็นพวกเดียวกันเฉย นี่คือดินแดนแห่งก้อนเมฆโอ้โห หนอนเต็มไปหมดเลยค่ะ
ดูสิลูกกระตามีขนตาแอบรักกัน นี่นี่นี่ฉันเจอเพื่อนแล้วไปพวกเราลุยเลย
วู้ฮู้เป็นคาวบอยเลยนะเนี่ย เกมนี้ภาพสวยมากเลยค่ะ
เอาล่ะจมลงไปในนรกแล้วดูสิดาวของเราเนี่ยมีมากมายหลากหลาย
ลงมาข้างล่างดูสิเราเจอกับอะไร นี่มันปาร์ตี้ชัดๆ
อ้าวปาร์ตี้สัตว์ประหลาดพวกเรามาโจ๊กพรึมๆกันโอ้โหเต้นแบบไหนดีคะเนี่ยจังซี่มันต้องถอนไหมคะฉันว่าเต้นคันหูดีกว่านะคันหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โหมีเรือด้วยค่ะ
บานาน่า ฮึบ นี่ก็คือ ดาวที่มีแต่ความสุขแต่ว่าดาวนี้กำลังจะถูกกลืนกินในอีกไม่ช้า
ไหนคุยหน่อยสิ
แล้วดาวนี้ผมอยู่ดาวนี้ได้ไหมครับ ในการเดินทางของพวกเรานะจะต้องหาเจ้าผลึกทองคำซึ่งผลึกที่นายต้องหานั่นก็คือผลึกรูปดาวมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราไปต่อได้เข้าใจ เอ้ย
โอ้โหดูอันนี้สิ
จูบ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 จูโอ้โหเป่าฟองด้วยฉันกำลังเล่นฟองอยู่เลยเพื่อนทำอะไรเหรอคำรามใส่มาเลยรา โอ้ยโอ้โหกลัวจังเลยไม่เป่าตรงนี้ก็ได้ เป่าตรงนี้ได้ไหม
เป่าตรงนี้ก็ไม่ได้โอ้โหมีสายลุงด้วยค่ะเฮ้ยเกมนี้หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย นี่ไงนี่ไง เราเจอแล้วเราเจอแล้ว คำรามมันคำรามมัน อันนี้หรือเปล่าเป็นเหมือนกับว่าที่มันหายไปปุ่มนึงแน่ๆเลยค่ะ นี่เราต้องเอาอันนี้ขึ้นมา
นี่พี่ผมอยากได้เจ้านั่นน่ะผมขอได้เปล่าเนี่ยแล้วเอามาให้ผมกินแบบนั้นน่ะได้ปะครับ
อันนั้นน่ะมันเป็นของในวงตระกูลของฉันนะฉันจะให้ใครได้ยังไงนะฉันให้นายเดี๋ยวฉันก็กลายเป็นคนโง่นะสิฮะนายต้องไปหาดอกไม้มาให้ฉันแล้วฉันจะรู้สึกฟรุ้งฟริ้งแทนโอเค โอ้โหแล้วดอกไม้จะไปหาจากไหนล่ะเนี่ย อ๋อนี่ไง เราเอาเจ้าเป่าลูกโป่งเนี่ยมาเป่าให้โดนลูกตาตัวนี้ค่ะตามันเริ่มงงแล้วเห็นไหม
มันเริ่มงงแล้วระหว่างที่มันงงนี่งามโอ้โหกินได้พอดีเลย นี่
ไประสายตาไอ้เจ้าหนุ่มหน้ามนคนนั้นแล้วก็โอ้โห โอ้โห ติดอยู่ตรงภูเขาเลยค่ะเฮ้ย นี่มันบ้านของใครล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นท่านผู้วิเศษนะดูจากไม้คทาแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
อ้าวนี่แกคือใครเดี๋ยวนอนดุกดุยเลยดำนานใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
นี่เข้าไปพูดคุยกันหน่อยค่ะ
โอ้ฉันดีใจที่นายมานะ อย่าบอกนะว่านายนั่งยานลำนั้นมานะนั่นเป็นยานพาหนะของท่านเทพมังกรเชียวนะเขาเนี่ยคอยสร้างความสงบสุขให้กับพวกเราแถมยังกลืนกินเจ้าความมืดเข้าไปอีกด้วยเอ้ยอย่ากินฉัน โอ้โหอิ่มแล้วกลับบ้านดีกว่า เขาเป็นคนดีมากเลยนะ
เนี่ยแล้วฉันก็กำลังนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งฉันก็ได้เจอกับก้อนนี้ก้อนมฤตยูอู้ น่าจะเป็นอันที่หายไปจากยานลำนั้นค่ะ
งั้นท่านให้ผมได้หรือเปล่าครับผมกำลังจะนั่งยานลำนั้นกลับบ้าน
แต่นี่มันเป็นของสะสมของฉันนะแต่ถ้านายหาเจ้านิ้วทองคำได้แล้วก็ ฉันก็จะยอมยกให้นายก็ได้เอาล่ะกลับมาที่ยานก่อนดีกว่าค่ะปริศนาพวกนี้เนี่ยเราจะต้องหาของทุกอย่างมาแลกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยไม่มีใครให้ของฉันฟรีเลยเอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องหมุนเพื่อไปที่ดาวอื่นกันค่ะ ดาวไหนยังว่างอยู่ละเนี่ย แป้งไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหมุนยังไงบ้างแต่ก็ลองหมุนมั่วๆไปก่อนแล้วกัน
ไปที่ดาวนั้นกันเลยเวฟ โอเคเดี๋ยวผมพาไปเองครับดาวแห่งน้ำแข็งเริ่มต้นขึ้นแล้วโอ้ดึงออกมา
เฮ้ยดูเหมือนว่าก้อนน้ำแข็งนะคะจะละลายออกมาแล้วก็ได้ดอกไม้มาค่ะดีละเราเอาดอกไม้อันนี้นะคะ
ไปให้เจ้าอ้วนนั่นดีกว่ากระดึบกระดึบนี่เพื่อนฉันได้ดอกไม้ตามที่นายต้องการแล้วนะเนี่ยดอกไม้อะเฮ้ย
จริงเหรอ นายเอาดอกไม้มาให้ฉันจริงๆเหรอเนี่ยงั้นนายเอานี่ไปเลยโอ้โห นี่คือดอกไม้แห่งอนาคต
ความรู้สึกฟรุ้งฟริ้ง
เฮ้ยเจ้านี่มันเป็นผู้หญิงนี่นะ
โอ้ฉันจะเลิกทำตัวเท่ต่อไปแล้วนะจ๊ะฉันเป็นผู้หญิงจ้า
เฮ้ยเราได้มาแล้วค่ะหนึ่งอันลองกลับไปที่ยานดีกว่าว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันจะทำอะไรได้นะคะ ไป
อันนี้เนี่ยฉันได้มาจากเจ้าอ้วนเมื่อกี้เอาไปได้เลย
ลองไปที่ดาวน้ำแข็งดูดีกว่าค่ะ ฟึบ ไปเลยเผื่อจะไปหาไอ้เจ้ามือทองคำนั่นฟู นี่สินะคือดาวแห่งน้ำแข็ง
เฮ้ยนายออกไปตรงนั้นน่ะนายมีเสื้อโค้ทหรือเปล่ามันหนาวนะไม่มีอ่ะฉันหนาวแต่ฉันก็ทนได้
เดินไปเรื่อยๆดีกว่านี่นั่นอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โห สัตว์ประหลาดนี่นะ
นี่ฉันก็เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันไม่ต้องเน้นมากก็ได้
ข้างหลังตรงนี้นะคะก็เป็นปลาวาฬตัวใหญ่ด้วย แล้วก็มีพวกแบบกิ้งกือทะเลสาบเหรอ เอาล่ะเฮ้ยดูเหมือนข้างในจะทำพิธีอะไรกันอยู่
สวัสดีครับ หวัดดีเพื่อนมาอะไรไงอะเนี่ยฮะแถวนี้เนี่ยมันทุรกันดารมากเลยนะคือว่าผมต้องการหาของบางอย่างนะครับ แต่ก่อนนะพวกเรานะผิงไฟกันเป็นว่าเล่นเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอากาศมันหนาวไฟก็หายไปทำให้พวกเราเนี่ยหนาวเหน็บต้องมาจุดไฟเล็กๆน้อยๆปลาดุกก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนะปลาดุกขอดูรูปก่อนแต่ก่อนเนี่ยไฟมันโชกโชนชัชวาลมากเลยแต่ตอนนี้เนี่ยปลาดุกไม่เห็นไฟแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้เรากดได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวโอ้โห
ไม่ทันเดี๋ยว
อืด อืด ลิ้นห้อยเลยเปิดประตูออกมาแล้วค่ะ เอาละลองขึ้นไปดูสิกรึบกรึบอ๋อดันหิมะออกมา เฮ้ยลองดันไปหาไอ้พวกปลาบึกดิจึ๊บจึ๊บ
เอ้ยไอ้นั่นมันเอาอะไรมาให้เราอ่ะก็เห็นพวกนายบ่นว่าร้อนไงฉันก็เลยเอานี่มาให้เนี่ยเห็นไหม
ว้าวเราออกมาอีกทางนึงค่ะดูเหมือนตรงนี้จะมีเครื่องรางอะไรบางอย่างนะคะซึ่งจากที่ไอ้นั่นเล่าไว้เนี่ยเขาบอกว่าเครื่องรางนี้เนี่ยทำให้ที่นี่ปกคลุมเป็นน้ำแข็งค่ะ เราลองทำอะไรดีเราจะคำรามเขาหรือเราจะช่วยชีวิตเขาดี แป้งคิดว่าเราเป็นคนดีดีกว่านะคะ
มาเดี๋ยวฉันจะช่วยชีวิตนายเองนะอืดโอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นี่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 ฉันช่วยเองฉันช่วยเองเอาปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา อึบโอเค โอ้โหมันหนาวนะเนี่ยนายทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะด่าฉันทำไมอะ ฉันอุตส่าห์ช่วยชีวิตนายมานะนายบ่นทำไมล่ะเนี่ย ฉันไม่คิดว่านายจะไม่ดึงมือฉันขึ้นมา นายปล่อยให้ฉันปีนขึ้นมาเอง
เอาเมื่อกี้เรากดผิดหรือไงก็ไม่รู้นะคะ เราได้เครื่องรางมาแล้วค่ะ เราอาจจะต้องเอาเครื่องรางนะคะ กลับไปที่ถ้ำนั่นอีกครั้งหนึ่ง
ปะมันน่าจะเป็นกลองมากกว่านะเพื่อน
เราลองเอากลองใส่ลงไปค่ะ
เขาช่วยชีวิตฉันแต่เขาไม่ยอมจูงมือฉันมาเดี๋ยวฉันนวดให้นวดแผนโบราณนี่
โอ้โหปลาดุกนวดแผนโบราณ เอาละอุ๊บลองเอานี้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ลองคลิกดู มันคือเครื่องอะไรกันแน่นะ โอ้โห นี่
ฉันจะทำการตี
ตึงตึงโอ้โห ทุกคนกำลังเล่นดนตรีอยู่
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เราลองตีกลองเข้าจังหวะดูดีกว่า
ตื่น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 อันนี้เหมือนเป็นแบบการขอพรเรียกฝนเรียกฟ้าหรือเปล่าคะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดูสิ พอเราตีกลองเข้าจังหวะนะคะ กลายเป็นว่าไอ้เจ้าหินเนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดออกมาค่ะ เหมือนเจ้าตัวนี้เนี่ยถูกผนึกไว้นะคะ เฮ้ย นี่อุ้ยไหลออกมาแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นแรดนะคะ
เอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยงั้นฉันขอไปก่อนนะ ดูเหมือนว่าเจ้าแรดตัวนี้นะคะจะมาพังเจ้าหินนี่ค่ะ เรียบร้อย เปิดทางให้เราแล้ว
โอ้โห ขอบใจมากนะ แต่ว่านายกำลังนั่งทับฉันอยู่อะเพื่อนนะ
เอาไอ้เจ้าไอ้นี่มา
นี่ เอ้ยแล่นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าฉันโดนน้ำแข็งบัง เอาละขอบใจมากนะ
โอ้ตีกลองเข้าจังหวะตั้งนานนะคะ เข้าใจยากเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วการตีกลองนะคะ เราต้องตีเฉพาะภาพเท่านั้นค่ะ น้ำแข็งถึงจะละลายนะ
เออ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 เฮ้ยมีคนมา มีคนมาเดี๋ยวฉันขอทำตัวยุ่งเขาไว้ก่อนนะ ยุ่งเขาไว้ เอของตรงนี้ เอาเจ้าปลาเอาไปกินซะ
ดูเหมือนอันนี้จะเป็นคนจีนนะเนี่ย
ฉันศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของปลาหมึกย่าง ฉันชอบกินปลาหมึกย่างมาก
กลับมาหงอยที่ time machine ของเราอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะต้องการปลานะคะ ถ้าเขาไม่ได้ปลาแล้วก็เราจะขโมยของของเขาไม่ได้ค่ะ การขโมยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาปรับตรงนี้หน่อยดีกว่า เฮ้ดูซิว่าทำยังไงปลามันถึงจะเรืองแสงได้ อาจจะต้องไปที่โลกของปลานะคะ แล้วก็หาของที่มันเป็นเหมือนปลาอะไรอย่างนี้แน่นอนเลยอะ ได้แล้ว
นี่ ฉันต้องการปลา เอาปลามาให้ฉันหน่อยไม่งั้นเขาไม่ยอมให้ก้อนนั้นแน่ๆเลย
อุ้ย มีน้ำไหลออกมา
โอ้ยเฮ้ย นี่ไง เจอปลาแล้วค่ะ เจอปลาแล้ว โอ้โห ปลาเต็มเลย เอามาสักตัวหนึ่งเอามาสักตัวหนึ่ง
ดูเหมือนว่าเจ้าปลาหมึกนะคะจะรีบหนีไปใหญ่เลยอะ่ะอุ๊บ เรียบร้อย
ได้มาแล้วได้มาแล้วแงบ เอาละเจ้าปลา ขอบคุณนะที่นายเอาชีวิตมาแลกกับเจ้าก้อนเนื้ออันนั้นกระดึบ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 
ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราต้องกลับมาตรงนี้ก่อนกระดึบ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 ถ้าเราเอาปลาหย่อนลงไปในนั้นแล้วก็ เขาจะต้องภาคภูมิใจแน่ๆ นี่ครับ ปลาตัวนี้เนี่ย หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ แล้วมันก็เปลี่ยนสีด้วยค่ะ
เอ้ย โอ้ยฉันชอบมากเลย ฉันชอบสายรุ้ง ถ้านายอยากได้อะไรไปอ่ะ นายก็เอาไปเลย ได้เลย <laughs> งั้นฉันขออันนี้แล้วกันนะจ๊ะ งำงำ
เร็วเร็วเร็วรีบไปเลย รีบไปรีบเฮ้ย นี่กินเข้าไปเลย โอ้โห ผสมรวมร่าง
เฮ้ย ฉันได้ครอบงำมันแล้ว ฉันได้ครอบงำมันแล้ว
เราออกไปได้หรือยัง น่าจะออกไปได้แล้วนะคะ ไปเลย ตอนนี้นะคะเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะช่วยเหลือเจ้าพวกนี้ให้มีไฟลุกโชกช่วนชัชวาลแล้วก็ได้ก้อนมาแล้วนะคะ ก้อนที่เอาไปติดไว้ในเครื่องยนต์ของเราอะดวงดาวอันต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ก็ต้องเป็นอันที่เราได้มาใหม่เลย ดูสิว่าเจ้าดวงดาวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ดินแดนสีทองอารามเปิดขึ้นแล้วค่ะ โห ดูยานอวกาศของเราสิ
ไหนลองดูสิ ฉันไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนอ่ะ นายลองออกไปสำรวจข้างนอกดูแล้วกัน
ดูเหมือนคนที่นี่นะคะ จะใช้แรงงานกันอย่างหนักหน่วงมาก
ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวก็ต้องไป ไปเร็วๆ
ของหนักซะขนาดนี้
ไหนดูสิ ฉันพอจะช่วยอะไรนายได้บ้างอ่ะ เขาใช้แรงงานนายหนักขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ย มันจะมีต้น เขาเรียกว่าอะไรหัวไชเท้าอ่ะ ฉันอยากจะกินอันนั้นมากเลย มันจะทำให้ฉันมีแรงมากขึ้น
หัวไชเท้าเหรอ มันจะไปหามาจากไหนอะแล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันบินไปบินมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหญ่เลยค่ะ
เว้ย ฉันจะฝึกบิน ฉันอยากเป็นแมลงปีกแข็งไอ้โอ้ย ตกลงมาตาย
โอ้ ตรงนี้ก็มีการขดขี่ข่มเหงกันใหญ่เลยค่ะ
เอ้ย ไอ้แว่น เอาของแกมาได้มีอะไรบ้างอะฮะ ไหน เอ้ย แม่ฉันเพิ่งซื้อเกมให้ฮะ อย่ามาค้นได้เปล่า อย่ามาค้น
เราไม่สามารถเข้าไปยุ่งอะไรได้ตอนนี้นะคะ อาจจะต้องหาของบางอย่างก่อนค่ะ ของบางอย่างก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนด้วย เราลองเปิดลำแสงดูแล้วกันนะ ตรงนี้มีเมือกหอยทากด้วยค่ะ แล้วก็มีไม้ช็อตยุงแล้วมาเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ไม้พันอุ๊ย เดี๋ยวเจ้านกนี่มันกำลังกัดอะไรอยู่
เฮ้ย นายกำลังกัดอะไรอยู่อ่ะ ฉันไม่บอกแกหรอก ฉันจะบอกแกทำไมฮะ
โอ้ ดูนี่เอ้ย มือทองคำ มือทองคำ เร็วๆๆๆๆๆปริศนามือทองคำอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย นี่มือทองคำเป็นสิ่งที่ฉันอยากได้มากเลย นายให้ฉันได้หรือเปล่าอ่ะเพื่อน ฉันอยากได้อ่ะ โอ้ย นายรู้ไหมว่ากว่าฉันจะได้มือทองคำมา มันยากลำบากมากเลยนะ ฉันต้องผ่าพีระมิดมาด้วยเนี่ยฮะ กว่าจะเดินทางไปมันก็ไกลมาก มือนี่นะมันแพงมากด้วย มันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงเข้าใจป่ะเอา โอ้ ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องไปที่พีระมิดอันนั้นค่ะ เห็นไหม อันที่เราเห็นตรงนั้นเลยอะ่ะ มันต้องมีก้อนสีฟ้าๆนะคะ แต่ว่ามันหายไป มันโดนบรอกโคลีเอาไป โอ้โห ทำให้เครื่องยนต์ทุกอย่างนะคะ ดับหมดเลย ไม่มีตัวไหนเนี่ยทำงานได้เลยนะคะ ก้อนนี้เนี่ยเป็นก้อนที่สำคัญมากๆ ถ้านายหาเจอแล้วก็ แลกกับมือทองคำเป็นง่า โอเคเปล่า ใบไม้ ใบไม้ เอาล่ะ เราได้ประเดิมเครื่องใบไม้มาแล้ว ชวบกดเลย ฟืบ ต้องไปที่โลกของต้นไม้ก่อนค่ะ จิ้ว โอ้ โลกนี้ช่างดูสดใสเหลือเกิน นี่ไงเจ้าบรอกโคลี เจ้าบรอกโคลีอยู่ตรงนั้นเองอะเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็มา review กันให้ดูสั้นๆนะคะ ว่าเกมเนี่ยน่าสนใจมากๆ ใครชอบนะคะ ก็ลองไปกดใต้ลิงก์นี้เลยค่ะ ก็จะเป็นลิงก์ไปซื้อใน Steam นะคะ เจ้าเกมนี้นะคะก็จะมาวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้เอง ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย